นี่แหละครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเดชเพชรวอสังบาภัยน้ำเงินเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดนะครับ
ยกนี้เริ่มออกมาเดินเร็วขึ้นเพชรรุ่งแล้วก็มีแข้งขวานี่สาดเข้าไปไหลดอกสวยๆมาดูกันว่าทางด้านของเดชเพชรนี่จะมั่นอกมั่นใจไปตั้งรับเยอะๆไม่ดีนะครับเพราะรูปร่างก็เสียเปรียบด้วยมาดูกันที่วงในแล้วครับคู่นี้ผมดูแล้วว่าทางด้านของเดชเพชรเองนี่ปกติก็ในเหนียวนึบเหมือนกันครับ
โมจะอย่าแต่งตัวนานอย่าแต่งตัวเสียบไปเอาโตมาโตมาโตมาเสียบไป
นี่ครับมาฝ่ายแดงสุราษฎร์สุราษฎร์กับนครศรีธรรมราชโอ้โห ว่าฝ่ายแดงเคยชนะมาหนึ่งครั้งที่บุรีรัมย์แบบสนุกครับโอ้ยจิ้มลำตัวไปก่อนแต่ว่าเพชรลุงไม่สนเบียดชนติดเข้าไปติดเข้าไปตีโอ้โหตอนนี้มาเข้มข้นเร้าใจแล้วครับ
พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าทางด้านเพชรรุ่งเริ่มจะทำได้ดีก็มาโดนเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมกระชากของ เดชเพชรอีกเอาละครับมาดูตอนนี้วงในตีกันเริ่มแรงขึ้นมาแล้วพอเริ่มตีได้จับได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์มาลั่นเลยครับในเวทีเริ่มตีแล้วครับตอนนี้เพชรรุ่งเอาขยมเข้าไปตีแล้วครับโอ้โหเริ่มทำงานได้ดีแล้วนะครับวงใน
เอา
ยกนี้ไม่ถอยแล้วเดชเพชรออกมาเบียดปล้ำในสู้โอ้โหแต่ว่าดูเริ่มจะแทงได้เจ็บๆเหมือนกันเพชรรุ่งก็ไม่สนเหมือนกันวงในนี่ไล่แขนแทงกันอยู่ที่ว่าใครจะแทงได้เจ็บกว่ากันแล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่โอ้โหมาได้บิดเหลี่ยมล้มลูกนี้สวยครับทางด้านของเพชรรุ่ง
เอาชนเลยเพชรรุ่งน้ำเงินเดชเพชรแดงนะเอา ซัดซัดกันไป นายล้วนๆด้วยกติกามวยไทยล้วนๆเอาเพชรรุ่งนะครับ แล้วก็เดชเพชรเอาเดชเพชรแดงน้ำเงินเพชรรุ่งดำกว่านิดนึงเข้าแล้วนาย เสียบมาถอยหลังตีเอาเดชเพชรเดชเพชรขยันขยันเอาเล็บโอ้โหยังดูดีดูดีดูดีตลอด
โอ้นี่ครับมาวันนี้คู่รอง มวยมันวันศุกร์โอ้โหตอนนี้มาสนุกและสงครามข่าวโอ้ย
โอ้โห ต่อยซ้ายลำตัวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมัดลำตัวลำตัวโอ้ทะลวงไส้เลยนะครับโอ้โหกำลังจะดีๆเลยอ่ะ โอ้โหหมัดเดียวไม่เหลียวแลจริงๆเลยนะครับโอ้โหต่อยเข้าลำตัวนะครับ ซี่โครงซี่โครงซี่สุดท้ายด้านล่างอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอภาพภาพอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดๆเลยทีเดียวนะครับมาฝ่ายแดงวันนี้นะครับเดชเพชรนะครับวอสังประภัยก็นี่มาดูลูกนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่แหละครับฮุกซ้ายตัด ชายโครงซี่ล่างเลยอ่ะโอ้โหนี่ ดูดิดูอีกมุมหนึ่งมา นี่นี่แหละครับไม่ได้เกร็งท้องไว้ด้วยนะครับในช่วงนั้นพอลมหายใจพอดีเลยนี่แหละเอามาดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเดชเพชร นี่แหละครับฮุกซ้ายชายโครงด้านล่างของเพชรรุ่งโอ้ยอะไรกันเนี่ยมันมันไม่ได้เกร็งท้องไว้อะสิ